ไงพี่
เอาน้ำหมัก
ครับ
ผสมน้ำให้เขากินค่ะ
ครับผมน้ำหมักอะไรครับพี่
น้ำหมักผลไม้
น้ำหมักผลไม้
ค่ะ
ทำให้มันช่วยอะไรครับช่วยแก้เครียด
ให้ระบบการย่อยของเขา
แล้วมันจะส่งผลเกี่ยวกับการไม่กัดลูกยังไงครับพี่ หนักๆสุดๆที่ว่าเริ่มท้ออ่ะพี่
เริ่มโทเขากัด
อ๋ออ๋อหนูกัด
กัด
ปัญหาพี่เล็กน้อยมากเลยที่ที่พูดมานี่คือคือเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้
กัดสี่เที่ยวห้าเที่ยว
ครับผมแล้วเรื่องหนึ่ง
แต่ก็ไม่เคยไปหา
นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ก็คือวิธีที่สองที่ทำให้หนูอบอุ่นแบบนี้ครับนี่เอาท่อใยหินมาวางให้เขาซุกได้มั่งเผื่อให้เขาแบบแบบได้พักผ่อนเนาะ
โตเร็วด้วย
ได้พักผ่อนแล้วก็ตัวเร็วด้วยแบบนี้ครับว่าหนูจริงหนูต้องการการพักผ่อนครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ครับหนูก็คือจะมีปัญหาเรื่องการเจริญตัวแล้วก็หนูจะจะมีปัญหาเรื่องเป็นหวัดเป็นไอนะครับพี่นี่ เขาทำแล้วกันนี่คือนี่ครับสูตรนี้ครับแบบ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบึงสามพันนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับอาจารย์นะครับอาจารย์เลี้ยงหนูที่นี่ครับเลี้ยงหนูมาทั้งหมดห้าปีครับก่อนผมอีกสองปีนะครับผมมาได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ก็ผมคุยกับพี่เขาว่าสามารถแบ่งปันความรู้นะครับให้กับอ่าคนที่เลี้ยงใหม่ๆได้ไหมครับเขาว่ายินดีมากๆครับเดี๋ยวยังไงผมพาไปนำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับ นี่ครับนี่ครับเจ้าของฟาร์มเรียนรู้จักนี้สวัสดีครับโอ้ย <laughs> โอ้อะไรหนีเลยเจ้าของฟาร์มหนี เจ้าของฟาร์มหนีเลยนี่ครับนี่เจ้าของฟาร์มตัวจริงครับ สวัสดีครับพี่
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับผมอยู่ตรงนี้ครับพี่อย่าไปแอบหลังผมนี่ครับชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อสงัดค่ะ
พี่สงัดนะครับน้องพี่สง่า <laughs> พี่สง่าอยู่ด่านขุนทดใช่ไหมครับอ่าที่เป็นฟาร์มใหญ่ที่นู่นครับพี่แกเราแนะนำมาว่าพี่สง่าเลี้ยงหนูมาประมาณกี่ปีแล้วพี่
เข้าปีที่หกนี่ค่ะ
เข้าปีที่หกโอ้โหเป็นอาจารย์ได้เลยครับคารวะท่านอาจารย์ก่อนนะครับเลี้ยงหนูเนี่ยผมดูหนูแล้วแต่ละบ่อคือเป็นหนูที่คุณภาพดีสุขภาพดีมากๆครับใครที่สนใจได้พ่อแม่พันธุ์ที่ ที่เยี่ยมเยี่ยมอ่ะแนะนำให้มาฟาร์มนี้เลยครับแต่แถวนี้เนาะนะครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอบึงสามพันนะคะ
เอาเริ่มตั้งแต่หมู่บ้านก่อนครับ
บ
หาไม่เจอ
บ้าน บ้านสะบอน
บ้านสะบอนครับ
หมู่สี่
หมู่สิบสี่ครับ
ตำบลกำจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ตำบลกำจุ
กันจุค่ะ
ตำบลกันจุ
กันจุ
<laughs> ตำบลกันจุ อำเภอบึงสัมพันธ์ จัง
บึงสามพัน
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
เพชร
ตรงนี้ผมก็ค่อนข้างจะมาบ่อยมาก แต่ไม่เคยเจอครับ เพราะว่าพี่แกเลี้ยงลับๆเลี้ยงแอบไปครับ แล้วก็เลี้ยงแบบปิดไว้แบบดีเนาะ เพราะว่า
ไม่ได้ตั้งชื่อฟาร์ม
อ่า ดูแล้วก็คือไม่ได้เป็นบ่อที่เรามองเข้ามาเห็นบ่อคือเลี้ยงหนู อันนี้คือเป็นเป็นเป็นบ่อปิดอย่างดีเนาะนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมขออนุญาตมาขอความรู้เลยนะครับ มีเคล็ดลับอะไรบ้างนะครับ ที่จะบอกว่าพี่เลี้ยงมาหนูหกปีเนี่ยปัญหาที่เคยเจอเจออะไรบ้าง วิธีแก้ปัญหาแก้อะไรบ้างครับ
ก็เวลาเวลาหนูเขาถ้ากลัวหนูเป็นหวัดก็คือ
เนาะ
เอากระสอบมาคลุมให้เขาทำความอบอุ่นให้เขาค่ะ
เอางี้ดีกว่า ผมจะถามทีละคำถามดีกว่า โอเค ตอบสดนะครับ โอเค เอาที่ความรู้ที่มี เอาเอาที่ เอาที่พี่เคยเคยปฏิบัติจริงนะครับ เพราะว่าจริงๆการเลี้ยงหนูมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ขึ้นอยู่กับฟาร์ม ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงแต่ละบุคคล บางทีบางคนได้สายพันธุ์ไปดีมากไปเลี้ยงไม่ดีก็เหมือนเดิม ใช่ไหมพี่นะครับ เอาเอาที่ที่ผมถามไปเนาะ อันดับแรกพี่ การเลี้ยงหนูพี่เริ่มต้นนะครับ ปัญหาโรคแตกเลย เรื่องหนูกัดลูกพี่ พี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงพี่
เอาน้ำหมัก
ครับ
ผสมน้ำให้เขากินค่ะ
ครับผมน้ำหมักอะไรครับพี่
น้ำหมักผลไม้
น้ำหมักผลไม้ทำให้มันช่วยอะไรครับ ช่วยแก้เครียด
ให้ระบบการย่อยของเขา
แล้วมันจะส่งผลเกี่ยวกับการไม่กัดลูกยังไงครับพี่
ไม่กัดลูก
ครับผม
ก็มีบ้างอะค่ะกัดลูก
อ๋อครับผม
ก็มีบ้าง
ก็คือเรื่องหนูกัดลูกนี้พี่เคยเจอไหมพี่ เจอบ่อยไหมพี่หรือ
เจอ
เจอ
ปีแรกๆแทบจะไม่ได้แต่ที่เป็นแรงบันดาลใจคือดูใน
อ๋อ
ยูทูบ
อ๋อครับผม
อยากเลี้ยงมากที่เห็นเขาเลี้ยงว่าเขามีรายได้ดีก็เลยอยากเลี้ยง
ครับ ครับ โอเค ก็คือพี่เริ่มต้นเลี้ยงนี่เริ่มต้นจากหนูฟาร์มหรือหนูป่าพี่
หนูป่าจ้ะ
หนูป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนี่นี่หนูป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หนูป่าค่ะ
โอ้โห เป็นพันธุ์ที่แบบว่า คือ คือเป็นพันธุ์หนูป่าจริงก็หนูเลี้ยงก็หนูป่าแหละพี่ แต่ว่าเริ่มต้นจากการเลี้ยงหนูป่าครับ แล้วได้ขยายได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆ คือเทพ ผมบอกเลยว่าเทพเพราะว่าหนูป่าเนี่ยเริ่มต้นกัดลูกแน่นอน เยอะมากมาย เอากินโดนตีไป
ครับครับ
<laughs> ครับ ถึงไหนแล้วเนาะลืมเลย <laughs> ลูกลูกขอกินนม ไอ้ตัวเล็กขอกินนม <laughs> ผมลืมเลย โอเคก็ ตอนแรกเจอในส่วนของหนูป่าเรื่องหนูกัดลูกเนาะกัดลูกก็คือแทบปีนึงแทบไม่ได้เลยเลยใช่ไหมพี่ ปีสองเริ่มดีขึ้น ที่วิธีการแก้ไขมาคือพี่ก็คือผสมน้ำหมักให้หนูกินเพื่อให้ลดความเครียดเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ เรื่องที่สอง
ถ้าเขากัดกัดกันเป็นแผลอย่างนี้เอาจับเขาไป
ครับ
อาบไปจุ่มน้ำหมักที่ผสมน้ำธรรมดาหาย
อ๋ออ๋อครับผมก็คือหนูป่าตอนแรกเอาจับมารวมกันผสมกันกัดกันแน่นอนครับคนละกลิ่นหนูป่าค่อนข้างจะเครียดนะครับนะมันกัดกันก็คือวิธีการรักษาคือเอาไปจุ่มน้ำหมักอะไรต่างๆเนาะครับพี่เรื่องที่สองพี่
หายค่ะ
หนูป่วยพี่อาการเป็นหวัดท้องทรงท้องเสียเนี่ยเคยเจอไหมพี่หนูตายเนี่ย
ท้องเสียปีแรกๆปีแรกๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาท้องเสียหรือไม่ท้องเสียนะแต่ ก็เห็นเขา ตาย
ครับ ครับ
แต่ก็ กำจัดเขาเอาไป
ก็คือแยกออกไปเลย
จ้ะแยกออก
ครับจริงๆถ้าหนูที่ฟาร์มหรือฟาร์มยาลูเลือดนิ่งๆนานๆก็มีปัญหาเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
จริงขั้นถ้าหนูไม่ได้เคลื่อนย้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรใช่ไหมพี่
จ้ะ
ปัญหาอะไรที่เจอหนักสุดตอนพี่เลี้ยงมาพี่ห้าหกปีเนี่ยหนักสุดเลยเนี่ย
หนักสุดเลย อืมจะบอกว่าอะไรอ่ะ
<laughs> คือวันนี้ทำสดครับวันนี้ครับตอนนี้ก็เริ่มงงกันแล้วครับ คือเลี้ยงได้ไหมพี่แต่พอพอพอจะบอกก็ยังเริ่มงงแล้ว <laughs> ปัญหาหนักสุดที่เคยเจออย่างเช่นเลี้ยงมาเนี่ยอ่าหนูตายเยอะมากอ่าหนูขายไม่ได้หนูนั่นนู่นนี่ครับปัญหาที่หนักสุดของพี่ที่เจอเลี้ยงหนูพี่คืออะไรหรือไม่มีอะไรก็เลี้ยงไป
ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก็ศึกษาดูบ้างอะไรบ้างอะ
ครับมีปัญหาไหมพี่ที่เจอหนักๆสุดที่ว่าเริ่มท้ออ่ะพี่
เริ่มโทเขากัด
อ๋ออ๋อหนูกัด
กัด
ปัญหาพี่เล็กน้อยมากเลยพี่ที่พูดมานี่คือคือเหมือนไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนเนี้ย
กัดสี่เที่ยวห้าเที่ยว
ครับผมแล้วเรื่องหนึ่ง
แต่ก็ไม่เคยไปหาหมอ
แล้วเรื่องหนึ่งที่ที่ผมถามเมื่อกี้ครับนี่ครับเรื่องอ่าวิธีการทำให้หนูอบอุ่นนะครับเรื่องนี้คือสำคัญในเรื่องของหนูตายตอนอากาศเปลี่ยนแปลงใช่ไหมพี่อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ทำให้หนูคือไม่ไม่ใช่หนูหรอกทุกอย่างครับสัตว์ทั่วโลกครับไม่แม้แต่คนเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่อบอุ่นร่างกายหรือทำให้มันอบอุ่นเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เป็นหวัดหรือเป็นไข้ได้แล้วก็เกิดอาการตายได้ใช่ไหมพี่ตอนนี้พี่ก็มีวิธีครับผมถามว่าอบอุ่นทำยังไงอันดับแรกครับนี่ครับพี่พี่รบกวนอธิบายหน่อยพี่ผมไม่ใช่ผมอธิบายได้พี่เนี่ย
ถ้าจะปล่อยตะแกรงเขาโล่งๆอย่างนี้
ครับ
เวลาเขาเจออากาศหนาวเขาก็จะเป็นหวัดไม่สบายอะค่ะ
ครับผม
ก็ต้องทำความอบอุ่นให้เขาก็คือเอากระสอบมาคลุมข้างบน
อืม ครับผม อันนี้คุมหน้าร้อนหน้าหนาวหรือคุมทุกหน้า
หน้าร้อนก็เปิดมั่งอะค่ะครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เปิดเปิดบ่อครึ่งหนึ่ง
ครับผม โอเคของพี่ก็คืออันนี้มันมันตะแกรงยาวเนาะอันนี้ของพี่เขาตะแกรงแบบแบบสุดนู้นแล้วครับไม่ได้บังสักครึ่งหนึ่งครับแกเอาอ่ากระสอบป่านมามาคุมให้หนูอบอุ่นเนาะก็คือถ้าแบบนี้คืออากาศจะเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าหนูได้รับการอบอุ่นคือมันมันไม่เปลี่ยนกระทันหันมันค่อยๆเปลี่ยนก็หนูอาการเป็นหวัดก็จะลดลงนะครับหรือหรือไม่เป็นเลยนะพี่เนาะ
จ้ะ
นะครับแล้วพี่ก็ให้น้ำมงน้ำหมักอะไรกินด้วยนะครับแล้วถ้า อีกขั้นตอนหนึ่งพี่แบบไหนพี่ฝั่งนู้นพาไปดูหน่อยพี่ไอ้ที่ทำให้หนูอบอุ่นฝั่งนี้พี่ที่เป็นท่อฝั่งไหนเนาะ
อ๋อฝั่งนี้อะจ้ะ
ครับมีสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือเอากระสอบป่านนะครับผมช่วยอธิบายนิดนึงเพราะพี่แกตอนพูดกับผมแกอธิบายได้ดีมากๆเดี๋ยวพอให้เจอกล้องแล้วแกรู้สึกว่าจะพูดไม่ออกเลยครับตอนนี้ <laughs> <laughs> ตอนคุยกับผมแนะนำผมอย่างดีเลยครับแต่พอให้มาคุยบอกท่านผู้ชมนี่ครับรู้สึกว่าแกใจแบบยิ้มอย่างเดียวเลย <laughs> นี่ครับ นี่ครับนี่นี่ก็คือวิธีที่สองที่ทำให้หนูอบอุ่นแบบนี้ครับนี่เอาท่อใยหินมาวางให้เขาซุกได้มั่งเผื่อให้เขาแบบแบบได้พักผ่อนเนาะ
โตเร็วด้วย
ได้พักผ่อนแล้วก็ตัวเร็วด้วยแบบนี้ครับว่าหนูจริงหนูต้องการการพักผ่อนครับถ้าไม่มีแบบนี้ครับหนูก็คือจะมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็หนูจะจะมีปัญหาเรื่องเป็นหวัดเป็นไอนะครับพี่นี่ เขาทำแล้วกันนี่คือนี่ครับสูตรนี้ครับแบบนี้หนูจะโตเร็วแต่ว่าการทำแบบนี้ครับจะทำให้ให้โตเลยไม่ได้นะเพราะว่าหนูถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์มันจะเกิดอาการดุเนาะ
จ้ะ
ก็ช่วงที่โตแล้วก็คือมาปล่อยเป็นบ่อโล่ง
เอาออก
เราจะจะให้มันอยู่ประมาณสักไม่เกินสองเดือนมั้งนะพี่เนาะใช่ไหมพี่
เดือนเดือนเดียว
เดือนกว่าๆเดือนเดียวอ๋อหลังจากแยกกับแม่มาไว้แค่เดือนเดียวแล้วก็มาไว้แบบโล่งๆ
จ้ะ
แบบนี้เนาะอ๋อโอเคพี่เพราะว่าตรงนี้มันทำให้มันช่วงการเจริญเติบโตเนี่ยหนูจะช่วงตัวเล็กเนี่ยหนูจะเจริญเติบโตได้ดี ใช่ไหมพี่ โอเคพี่นี่เนาะอันนี้ใส่กระสอบป่านมีสองวิธีนะครับก็คือหนึ่งนะครับใช้กระสอบป่านนี่ครับนี่ครับอันนี้กระสอบป่านนะครับแถวเพชรบูรณ์มีเยอะแยะมากมายครับมาวางบนไว้ข้างบนนะครับสองก็คือเอาท่อยินใส่แบบนี้นี่คือลดการการในส่วนของเรื่องการอ่าอากาศเปลี่ยนแปลง สร้างความอุ่นให้หนูเนาะอันนี้คือลดในส่วนของของเรื่องการเป็นหวัดได้มาก โอเคครับขอบคุณมากครับอ่าในส่วนของถ้าเป็นบ่อบ่อวงกลมอะพี่ บ่อ วงบ่อพี่เป็นยังไงพี่
วงบ่อก็คือ ตัดข้างบนทำฝาให้เขาเป็นตะแกรงให้เขา
อืมครับวงบ่อก็จริงๆก็วงบ่อไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะ
มีท่อระบาย จ้ะ
โอเคครับผม นี่ครับหนูแกแบบสวยมากครับมาดูหนูตัวผู้ที่ ที่ ที่โตที่สุดที่นี่ครับ น้ำหนักเท่าไหร่พี่ลองจับให้ดูหน่อยครับโชว์หน่อย หนูสวยมากๆครับหนูสวยมากๆเลยครับ พ่อหมอกเป๋าโดนมาให้หน่อย
นี่
นี่ครับโอ้โหครับจะจับมือเปล่าครับตอนนี้ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ใครช่วยเลี้ยงบ้างครับเนี่ยเลี้ยงคนเดียวหรือมีคนช่วยเลี้ยง
เลี้ยงคนเดียวแต่เลี้ยงคนเดียว
โอเคยกใส่ครีมยกขึ้นครับใส่ครีมยกขึ้นครับโชว์ใส่ครีมยกขึ้นเอาให้มันมันเกาะครีมครับปึ๊บแล้วพี่ก็ยกครีมขึ้นโอเคนี่แบบนี้
อ๋อ
เอา ดูสิครับดูพี่น้องนี่ครับอันนี้ครับเป็นเพจของฟาร์มครับตัวกี่โลครับเนี่ย
ตัวนี้โลเก้าจ้ะ
โลเก้าแล้วครับตัวนี้ครับนี่ดูครับผมนี่ครับแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ได้อยู่ฟาร์มนี้แล้วครับมันคงจะไปอยู่ที่ฟาร์มผมแล้วนั่นเนี่ย <laughs> นี่ครับโลเก้าครับนี่ผมจะไปไฟสายพันธุ์ต่อครับคือตัวนี้ครับนี่ นี่ฮะ อันนี้โลเก้านะครับ โอเคนะครับเนาะ
แต่มีหลายตัวนะ
มีหลายตัวใครสนใจครับอยากได้หนูตัวโลเก้าก็ติดต่อเข้ามานะครับนี่ครับโอเคครับผม
มีหลายตัว
ถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมบ่อหนูที่นี่ครับอยากมาศึกษาเรียนรู้ครับที่นี่สามารถเข้ามาศึกษาได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่บ้านซับบอนหมู่สิบสี่
บ้านซับบอนหมู่สิบสี่
ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ตำบลกันจุอำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์พี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อศูนย์เก้าหก
ศูนย์ เก้า หก
หกศูนย์เจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
หก ศูนย์ เจ็ด แปด ห้ หนึ่งเจ็ด อ่าครับอ่ามาหาพี่อะไรครับผม
สงัดค่ะ
พี่สงัดนะครับเนาะก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับได้นะครับก็ผมว่าถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อเลี้ยงอะไรต่างๆครับระบบนงน้ำเนี่ยมีพร้อมหมดเลยครับเนี่ยก็มาเยี่ยมชมนะครับมาศึกษาได้ครับมาแบ่งปันไว้ได้เนาะได้หนูหนูอ่าพ่อแม่พันธุ์หรือได้หนูเนื้อก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับพี่ ในระหว่างเลี้ยงกันมาสี่ห้าปีเนี่ยหกปีปีนี้พี่ คิดอยากจะเลี้ยงต่อไหมหรือว่าอยากเลิกเลี้ยงแล้ว
จนกว่าจะเลี้ยงไม่ไหว
อ๋อก็คือถูกโฉลกกับเขาแล้ว
จ้ะ
ครับรายได้พอพอได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟได้ไหมพี่
ได้ค่ะได้
<laughs> ตลาดที่ขายปกติขายที่ไหนเออเรื่องตลาดลืมถามอีกคำหนึ่ง
ตลาด ตลาด ตอนแรกๆก็ทำไปขายที่หมู่บ้านแต่ก็ไม่ค่อยได้ขายหรอก
ครับ ครับใหม่ๆเนาะ
ทำไปขายทำไปขายที่ตลาดสองหน
ครับ
ทีนี้พอเขารู้จักเขาก็มาซื้อที่ฟาร์ม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกขายแล้ว
ครับ ครับ
เขามาซื้อที่ฟาร์มหมด
อ๋อคือจริงๆการสร้างอะไรคือเราต้องไปให้เขารู้ขนาดขนาดตรงนี้ครับไม่มีป้ายมีอะไรนะครับไม่รู้เรื่องเลยว่ามีบ่อหนูผมขี่รถยังผ่านไปเลยเมื่อกี้ไม่มีป้ายแต่ว่าหนูไปดูแล้วก็มีแต่หนูอายุน้อยๆมากก็คือแสดงว่าขายได้ตลอดถ้าเลี้ยงมาห้าปีขายหนูไม่ได้ผมว่าไม่มีที่ไว้แล้วตอนนี้ครับแต่ตอนนี้คือแกขายตลอดคือตอนแรกก็คือ อันดับแรกคือหนึ่งเราไปสร้างความรู้จักโดยการออกไปตลาดใช่ไหมพี่ครับประมาณประมาณกี่วันพี่ตอนนั้น กี่
ไปขายแค่วันสองวัน
วันสองวันเขาเริ่มรู้แล้วพอรู้ปั๊บเหมือนแบบ เขารู้สึกว่าได้กินหนูเนาะแล้วคนก็ตามมาตามมาแล้วก็ซื้อตลอดครับพี่
คือเขาบอกต่อๆกันนะคะ
ครับผมปากต่อปาก อืมก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขายแล้วสบายเลยตอนนี้
จ้ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับที่ให้ความรู้เนาะใครอยากมาอยากศึกษานะครับอยากมาถามตัวเป็นๆก็เข้ามาได้ที่นี่นะครับเพราะว่าแกเจอกล้องแล้วแกพูดอะไรไม่ออกแกแค่ยิ้มอย่างเดียวตอนนี้ครับผม <laughs> โอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพเทนกับพี่สงัดขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กด subscribe ให้หรือยัง